มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เริ่มจากการเป็นสถาบันอุดมศึกษา ในนามวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร พระราชทานนามว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล อันหมายถึง สถาบันเป็นมงคลแห่งพระราชา และยกฐานะเป็น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล 9 แห่ง โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นหนึ่งใน 9 ของกลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เป็นสถาบันอุดมศึกษา ด้านวิชาชีพและเทคโนโลยี ที่จัดการศึกษาครอบคลุมใน 6 เขตจังหวัดภาคเหนือ ได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ลำปาง ตาก และพิษณุโลก มีการจัดการศึกษาส่งเสริมวิชาการ วิชาชีพชั้นสูงที่เน้นปฏิบัติ ทำการวิจัย ผลิตนวัตกรรม ให้บริการวิชาการในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แก่สังคม ชุมชน ท้องถิ่น ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การจัดการเรียนการสอนประกอบด้วย 4 คณะ 1 วิทยาลัย และมีการบริหารงานประกอบด้วย 3 สำนัก 3 สถาบัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีวิจัย และศูนย์ส่งเสริมกว่า 40 แห่งในภาคเหนือ ด้วยทำเลที่เหมาะสม จึงทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งองค์ความรู้ งานวิศวกรรมพื้นที่สูง เราทำงานวิจัยและบูรณาการวิชาการ ด้านงานวิศวกรรม พลังงาน และสิ่งแวดล้อม เพื่อสนับสนุนงานเกษตรที่สูง เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว และการแปรรูป นักวิชาการของโครงการหลวง หน่วยงานรัฐที่ทำงานร่วมกันนั้น ได้สร้างองค์ความรู้ และส่งเสริมอาชีพการเกษตร รวมถึงพัฒนาศักยภาพประชาชน บนพื้นที่สูงมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน จุดเริ่มต้นของมหาวิทยาลัย เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2545 ได้เข้าพื้นที่เพื่อซ่อมบำรุงเครื่องจักรให้กับศูนย์พัฒนาโครงการหลวง และโรงงานหลวง ซึ่งทำร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ก่อให้เกิดการทำงานร่วมกันของสองมหาวิทยาลัยขึ้น และจากจุดเริ่มต้นนี้ จึงทำให้เกิดศูนย์ความร่วมมือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เพื่อมูลนิธิโครงการหลวง และกิจกรรมวิชาการ โดยทำงานภายใต้ยุทธศาสตร์ วิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่องานเกษตรกรรม
หรือ 3E4A.
จากการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัย เพื่อการเติบโตร่วมกับการพัฒนาประเทศ โดยยุทธศาสตร์การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยนั้น ได้สอดรับกับยุทธศาสตร์การทำงานของมูลนิธิโครงการหลวง ทั้ง 6 ด้าน ดังนี้ ด้านการเรียนการสอน ด้านงานวิจัย นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ ด้านงานบริการวิชาการ ด้านการทำนุบำรุง ศิลปวัฒนธรรม และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้านการบริหารจัดการ และด้านเอกลักษณ์ จากการดำเนินงาน 19 ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยได้มีความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการสนับสนุน ด้านบุคลากร ด้านการวิจัย เพื่อสร้างองค์ความรู้ และด้านบริการวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยี จนได้รับการพัฒนาด้านเทคโนโลยีการผลิต ให้เกิดต้นทุนต่ำที่สามารถใช้งาน และขยายผลสู่เกษตรกรได้จริง ขยายผลองค์ความรู้ เทคโนโลยีให้กับชุมชนบนพื้นที่สูง เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน โดยรอบพื้นที่โครงการหลวง ในงานด้านการวิจัย ช่วงปี 2545 ถึง 2564 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่บุคลากรของมหาวิทยาลัย ที่ได้เข้ามารับทุนการวิจัย เพื่อดำเนินงานสร้างองค์ความรู้ เพื่อพัฒนางานของมูลนิธิ มาอย่างต่อเนื่อง โดยภาพรวม การสนับสนุนทุนวิจัย ให้แก่บุคลากรนักวิจัย ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ระหว่างปี 2545 ถึง 2564 โดยมีงานวิจัยรวมทั้งสิ้น 10 โครงการ โดยมีผลงานวิจัยที่ผ่านมาครอบคลุม 3 ด้าน ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ 46% ด้านทรัพยากรธรรมชาติ 36% และด้านสังคม 9% แบ่งหมวดงานออกเป็น 6 หมวด จำแนกเป็น การแปรรูป 3 เรื่อง อารักขาพืช 3 เรื่อง พืชผัก 1 เรื่อง ไม้ดอกไม้ประดับ 1 เรื่อง การศึกษา สังคม และสาธารณสุข 1 เรื่อง หมวดพิเศษ 1 เรื่อง รวมเป็น 10 เรื่อง โดยจากงานวิจัยที่บุคลากรของมหาวิทยาลัยที่ได้รับทุนสนับสนุนที่ผ่านมา มีผลงานหลากหลายด้าน ดังนี้ ได้พันธุ์ฟักทองที่ให้ผลผลิตสูง และมีคุณภาพดี จากโครงการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ฟักทอง เพื่อให้ได้ผลผลิตสูง และคุณภาพดี ได้องค์ความรู้ด้านอารักขาพืช 2 เรื่อง และได้เครื่องมือและนวัตกรรม 3 เครื่อง ได้จัดทำกรอบความร่วมมือทางวิชาการในระยะต่อไป ด้านงานวิจัยและพัฒนา เพื่อร่วมสร้างองค์ความรู้ นวัตกรรม เพื่อการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนในทุกมิติ มีดังนี้ 1. การวิจัยและพัฒนานวัตกรรม เพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ 2. การเพิ่มศักยภาพบุคลากรที่มีส่วนร่วมในการวิจัย ยกระดับคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจชุมชน โดยมีงานวิจัยและพัฒนา เช่น การวิจัยด้านหัตถกรรม การออกแบบร่วมสมัย รวมถึงการวิจัยด้านการตลาด High-End การวิจัยและพัฒนาด้านเทคโนโลยี การผลิตพืชในระบบเกษตรอัจฉริยะ การวิจัยด้านแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรในระดับชุมชน เช่น 1. กาแฟ 2. ผลไม้ เช่นบ๊วย พีช อะโวคาโด และ 3. ปศุสัตว์ เช่น นมควาย นมแพะ การวิจัยด้านพัฒนาต้นแบบ โดยการพัฒนาจากระดับห้องปฏิบัติการ สู่การทดสอบในระดับนำร่อง ในการพัฒนาเครื่องจักรขนาดเล็ก การวิจัยการพัฒนาระบบจัดเก็บ วิเคราะห์ และเข้าถึงข้อมูลขนาดใหญ่ ของมูลนิธิโครงการหลวง ด้านบริการวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยได้มอบหมายให้สถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในงานด้านบริการวิชาการ โดยจะเชื่อมประสานองค์ความรู้ในภาควิชาการสู่การปฏิบัติได้จริง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการให้ชุมชนเข้าถึงความรู้ และนำความต้องการด้านองค์ความรู้ของชุมชนสู่การพัฒนา ผ่านกระบวนการวิเคราะห์ สังเคราะห์ จากภาควิชาการ ผู้เชี่ยวชาญ ปราชญ์ชาวบ้าน และผู้แทนชุมชน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสังคมการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในปีงบประมาณ 2563 ถึง 2564 นี้ ได้ดำเนินการสนับสนุนตามแผนแม่บทศูนย์พัฒนาโครงการหลวงระยะ 5 ปี ซึ่งมียุทธศาสตร์ทั้งหมด 5 ยุทธศาสตร์ เพื่อไปสู่ Lifelong Learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยแบ่งตามยุทธศาสตร์และแผนงานดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาการเกษตร ภายใต้ระบบอาหารปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินงานตามแผนงานดังนี้ ด้านการพัฒนาและส่งเสริมการเกษตร ภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัย ผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาทักษะการใช้สารชีวภัณฑ์ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมและกำจัดศัตรูพืชแก่เกษตรกร สนับสนุนศูนย์พัฒนาโครงการหลวง ในเรื่องการลดการใช้สารเคมี ให้เกษตรกรหันมาใช้สารชีวภัณฑ์ทดแทน ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการแปรรูปผลผลิต ผลการดำเนินงานอยู่ในรูปแบบของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ เครื่องมือ และเครื่องจักรได้แก่ 1. การแปรรูปผลิตภัณฑ์เสาวรสจำนวน 3 ผลิตภัณฑ์ 2. การแปรรูปผลิตภัณฑ์งาดำ งาขี้ม้อนจำนวน 4 ผลิตภัณฑ์ 3. การแปรรูปจากกาแฟอาราบิก้าจำนวน 4 ผลิตภัณฑ์ และในรูปแบบเครื่องมือ เครื่องจักร ด้านการส่งเสริมการประกอบอาชีพนอกภาคการเกษตรและการท่องเที่ยว ผลการดำเนินงานได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อจัดทำหลักสูตรด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ การทำป้ายแท็กห้อยผลิตภัณฑ์ พร้อมโลโก้ สำหรับผลิตภัณฑ์ผ้าทอ เพิ่มช่องทางทำการตลาดออนไลน์ ให้เข้าถึงสินค้าผลิตภัณฑ์หัตถกรรมของโครงการหลวง พร้อมกับการฝึกอบรม การพัฒนาทักษะอาชีพงานหัตถกรรม ด้านผลิตภัณฑ์สิ่งทอ และพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการผ้าทอใยกัญชง ยุทธศาสตร์ที่ 2 พัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน มีการดำเนินงานตามแผนงานดังนี้ ด้านการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ผลการดำเนินงานเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผัก และงาบ้านห้วยเซี่ยว และกลุ่มปงย่างม้า ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อลดต้นทุน เพิ่มรายได้ ให้กับวิสาหกิจชุมชนให้ยั่งยืน ด้านการส่งเสริมการพัฒนาคนสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผลการดำเนินงานเพื่อยกระดับ แปลงเกษตรพอเพียง สู่ศูนย์สาธิตแบบโครงการหลวง พัฒนาทักษะการสร้างอาชีพ การทำเครื่องปั้นดินเผา การเรียนรู้การซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าในครัวเรือน ของชุมชนพื้นที่โครงการหลวง พร้อมการพัฒนาอาชีพเยาวชนบนพื้นที่สูง เช่น การประกอบและติดตั้งมุ้งลวด และการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ไฟฟ้าในครัวเรือน ยุทธศาสตร์ที่ 3 การฟื้นฟู และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินงานตามแผนงานดังนี้ ด้านการฟื้นฟู และอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธารและความหลากหลายทางชีวภาพ ผลการดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกสาธารณะ ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้เจ้าหน้าที่ประชาชนในพื้นที่โครงการหลวง ด้านการส่งเสริมและพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชน ผลการดำเนินงานได้ต้นแบบการอนุรักษ์พลังงาน ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงและชุมชนโดยรอบ ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน มีการดำเนินงานตามแผนงานดังนี้ ด้านการสนับสนุนและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานเพื่อการบริหารจัดการแปลงเกษตร การบริหารจัดการน้ำในการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้คุ้มทุนต่อค่าใช้จ่ายให้กับกลุ่มเกษตรกรพื้นที่โดยรอบ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง ขุนแปะ และยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนาประสิทธิภาพบริหารจัดการ มีการดำเนินงานตามแผนงานดังนี้ ด้านการอำนวยการประสานงาน บูรณาการและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ผลการดำเนินงานในการพัฒนาศักยภาพด้านการซ่อมบำรุงเชิงป้องกันของชาวบ้าน เยาวชน ในพื้นที่โครงการหลวง ด้วยการถ่ายทอดองค์ความรู้ การบำรุงรักษาเชิงป้องกัน และบริหารงาน สนับสนุนและติดตามการดำเนินงานโครงการทุกโครงการของสถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ที่ดำเนินการในพื้นที่สถานีวิจัย ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง 39 แห่ง ด้านการพัฒนาระบบฐานข้อมูลเพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน มีการจัดทำสื่อวีดิทัศน์ เผยแพร่ผลงานกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงจำนวน 5 เรื่อง และแสดงนิทรรศการนวัตกรรมเพื่อชุมชน เพื่อนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ไปใช้ในการให้คำปรึกษา และแก้ไขปัญหาแก่ชุมชน และผู้ประกอบการ พร้อมเผยแพร่ผลงานวิชาการ และงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์ให้กับชุมชนโดยรอบของโครงการหลวง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้จะเป็นเส้นทางที่จะพัฒนาไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตที่เราตั้งใจ และให้สมกับการเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อชุมชนที่แท้จริง กว่า 19 ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ได้มีการดำเนินงานด้านวิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อสนับสนุนงานในมูลนิธิโครงการหลวง โครงการตามพระราชดำริ และกิจกรรมวิชาการทั้ง 38 ศูนย์ 3 โรงงานหลวง 2 พื้นที่โครงการ จึงเป็นเครื่องการการันตีได้ว่ามีความพร้อมและความเชี่ยวชาญที่จะใช้ดำเนินการต่อไปในอนาคต ภายใต้การทำงานที่มุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพทางวิชาการ เพื่อต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาอาชีพ และเสริมสร้างรายได้ และพัฒนาการศึกษาที่เหมาะสมต่อไป มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ต่อยอดนวัตกรรมทางความคิด มุ่งเสริมสร้างคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน